เรื่องที่คุณกำลังจะฟังต่อไปนี้ ไม่มีภาพ แต่บางคนบอกว่า ฟังจบแล้ว นอนไม่หลับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อราวสิบกว่าปีก่อน กับชายคนหนึ่งที่ชื่อเปา เปาเพิ่งได้งานทำในโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แห่งหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างเก่าและตั้งอยู่ไกลจากตัวเมืองมาก
ลักษณะงานของเปาคือการคุมเครื่องจักรในกะดึก ซึ่งต้องเริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มไปจนถึงหกโมงเช้า และส่วนใหญ่แล้วในแผนกของเขาก็จะมีเขาอยู่คนเดียว
โรงงานนี้มีอาคารหลักสองส่วน ส่วนที่ยังใช้งานอยู่ และส่วนที่ถูกปิดตาย ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่มีใครอยากพูดถึง และนี่คือเรื่องที่ไม่ใช่ทุกคนจะเจอ
ในช่วงสองสามเดือนแรกทุกอย่างเป็นไปตามปกติ เป่าเป็นคนทำงานหนัก เขาไม่ได้เชื่อเรื่องผีสางอะไรเลย เขาเชื่อแต่เหตุผลและตัวเลขที่หน้าจอเท่านั้น
จนกระทั่งคืนหนึ่ง ประมาณตีสองกว่าๆ คือช่วงเวลาที่โรงงานเงียบที่สุด เป่าเริ่มได้ยินเสียงที่ไม่คุ้นเคย มันเป็นเสียงเหมือนการลากอะไรบางอย่างที่หนักมาก บนพื้นคอนกรีตขรุขระ เสียงนั้นดังมาจากทางปีกอาคารเก่าที่ถูกปิดตายไปแล้ว
เปาคิดว่าอาจจะเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่กำลังตรวจตราพื้นที่ แม้ว่าพื้นที่นั้นจะห้ามเข้าก็ตาม เขาไม่ได้ใส่ใจนัก จนเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งในคืนถัดไป
คราวนี้เสียงนั้นชัดเจนกว่าเดิม แครก แครก เป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนมีคนกำลังเดินช้าๆ ลากของหนักอยู่
เปาลุกจากโต๊ะและเดินไปที่ประตูทางเชื่อม เขาแนบหูฟัง และได้ยินเสียงนั้นอยู่เบื้องหลังกำแพงหนา เขายืนอยู่ตรงนั้นนานเกือบนาที
ทันใดนั้นเสียงลากหยุดลง และแทนที่ด้วยเสียงอื่น เป็นเสียงเหมือนการเคาะ เคาะที่กำแพงจากด้านในสองครั้ง เป้าตัวแข็งทื่อ เพราะเขาแน่ใจว่านั่นไม่ใช่เสียงที่เกิดจากเครื่องจักร มันเป็นการตอบโต้ เหมือนมีใครรู้ว่า เขากำลังฟังอยู่
เขาเดินกลับมาที่โต๊ะอย่างรวดเร็ว พยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นแค่ท่อประปาที่ทำงานผิดปกติ หรือการทรุดตัวของโครงสร้าง แต่ความเงียบที่เหลือในคืนนั้น มันไม่ใช่ความเงียบธรรมดา
หลังจากคืนนั้น เสียงก็เริ่มมาประจำทุกคืนในเวลาใกล้เคียงกัน และบางครั้งก็ไม่ใช่แค่เสียงลาก แต่เป็นเสียงกระซิบ
เปาเริ่มไปถามยามเก่าที่ชื่อลุงสม เกี่ยวกับประวัติของอาคารที่ปิดตายนั้น ลุงสมพยายามเลี่ยงที่จะตอบ แต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหว
ลุงสมเล่าว่า เมื่อนานมาแล้ว ส่วนนั้นเคยเป็นห้องต้มน้ำขนาดใหญ่ boiler room และเคยมีอุบัติเหตุร้ายแรง มีคนงานเสียชีวิตหลายคน ถูกเครื่องจักรบดกระดูก ลุงสมบอกว่า คนงานที่ตายส่วนใหญ่ถูกพบในสภาพที่ไม่ครบ สามสิบ
สอง และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาปิดพื้นที่นั้นทิ้ง เป่าเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมลุงสมและคนอื่นๆ ถึงหลีกเลี่ยงการพูดถึง เขายังคงไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติทั้งหมด แต่เขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้เชื่อเรื่องผีจนวันนั้น คืนที่ความกลัวถึงขีดสุด เป็นช่วงตีสามครึ่ง เป่าต้องเดินไปเช็คระบบที่ตู้ควบคุมใกล้กับกำแพงอาคารเก่า
เมื่อเขากำลังก้มลงจดบันทึก เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เสียงลาก เป็นเสียงร้องเพลง
เสียงนั้นแหบพล่าและแผ่วเบา แต่มาจากด้านในกำแพง และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันไม่ใช่มนุษย์ร้อง มันไม่มีคำ
เป่ารีบถอยหลัง และในจังหวะที่เขาหันหลังวิ่ง เขาได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหู ตามมาเล่นด้วยกันสิ
เป่าล้มลงตรงพื้น เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสียงนั้นมีที่มาอย่างไร มันเป็นเสียงผู้หญิง แต่เสียงมันแตกพร่าเหมือนถูกเผา บางอย่างไม่ควรถามชื่อ เปาไม่ได้กลับไปทำงานกะดึกอีกเลย เขาลาออกในเช้าวันนั้น โดยไม่สนใจค่าจ้างที่เหลือ เขาบอกใครไม่ได้ถึงสิ่งที่เขาเจอ เพราะมันไร้เหตุผลเกินไป เขาไม่เคยเจออีกเลย แต่ก็ไม่เคยเหมือนเดิม ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องเรื่องเล่าข้างเตียง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ